สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะฮะมีเพื่อนๆถามมาหลายคนว่าทำไมช่วงนี้อาจารย์ตุ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ากล้องเลยนะไม่ค่อยมาออกคลิปกับเราเลย คือเอาจริงๆคือ นัดกันยาก <laughs> นัดนัดนัดกันข้ามปีข้ามเดือน ก็เวลาตรงกันไม่ค่อยเยอะนะก็เลยจะ หลุดเป็นช่วงๆไปนะอย่างช่วงนี้ก็ยังหาหาเวลานัดกันไม่ได้ ก็อาจจะอีกสักพักหนึ่งก็ดูผมคนเดียวไปพลางๆก่อนนะฮะ Watch Talk วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆตกรถหรือยัง <laughs> ตกรถหรือยังความหมายคืออะไร ในอดีตเนี่ย เพื่อนๆหลายคนน่าจะเหมือนๆกันก็คือชอบนาฬิกาที่เป็น stainless steel นะฮะ แต่หลังๆมาเนี่ยนาฬิกา stainless steel ก็ยังออกมาอย่างต่อเนื่องแต่คนเริ่ม ชอบนาฬิกาทองคำมากขึ้นนะฮะไม่รู้เป็นเพราะว่า ตามสมัยนิยมหรือเปล่านะฮะ แต่หลังๆมาเห็นนาฬิกาทองคำยอดขาย ยอดจองยอดซื้อมันดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่อายุมากขึ้นเนี่ยก็มีความรู้สึกก็เริ่มชอบนาฬิกาทองคำมากขึ้นก็เริ่มเก็บนาฬิกาทองคำมาได้สักพักใหญ่แล้วนะ ก็บังเอิญไม่ตกรถฮะ ทำไมถึงพูดว่าตกรถไม่ตกรถเพราะตอนนี้ทองคำมันแพงมากนะฮะทองคำมันแพงมากเนี่ยมันเลยทำให้มันมีเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะอนาคตนาฬิกาทองคำจะซื้อไหวหรือเปล่านะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยอย่าง Rolex Daytona ตัวทองคำเนี่ยนะก็ขึ้นถึง สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโอ้โดยโดยอัตราการขึ้นแบบนี้สมมติ Daytona ทองคำอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างเนี่ยสมมติว่าราคาหนึ่งล้านบาทเป็นราคาตั้งนะฮะ ถ้าขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทขึ้นมาอีกแสนกว่าบาททีเดียวนะฮะ มันสามารถจะซื้อนาฬิกายี่ห้อที่ไม่ดังมากเท่าไหร่เนี่ยได้ตัวเจ๋งๆแล้วนะฮะ แต่ที่ผมจะมาพูดกับวันนี้กับเพื่อนๆก็คือว่าเพื่อนๆตกรถหรือยังเนี่ยจริงๆยังนะฮะผมจะบอกเพื่อนๆว่านาฬิกา ที่ไม่ใช่แบรนด์เมเจอร์เนี่ยนะนาฬิกาทองคำเขาเนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะซื้อเลยยิ่งเป็นนาฬิกาวินเทจเนี่ย ยิ่งน่าสนใจใหญ่นะเพราะว่านาฬิกาวินเทจสมัยก่อนทองคำมันไม่แพงนะนั้นก็ นาฬิกาทองคำเนี่ยอยู่ในตลาดมีเยอะแล้วนาฬิกาทองคำแบบวินเทจเนี่ยราคาราคามันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะมีนาฬิกาทองคำใส่เนี่ย ก็ ไปเล่นวินเทจจะดีที่สุดนะราคาหลักหมื่นก็จะได้นาฬิกาทองคำมาใส่แล้วนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือถ้าเพื่อนๆไม่แอคเร็วๆเนี่ยทองคำเนี่ยเนื่องจากราคามันสูงมากเนี่ยเอามาขายเป็นนาฬิกาเนี่ยมันช้าแล้วมันอาจจะไม่ได้ตังค์ <laughs> ไปหลอมเอาดีกว่ายี่ห้อเล็กยี่ห้อใหญ่หลอมรวมกันแล้วมันก็เป็นเป็นเงินได้เร็วขึ้นนั้นมันก็คือ ถ้าเพื่อนๆอยากมีนาฬิกาทองคำใส่ นะในราคาที่สบายกระเป๋า แล้วไม่ได้ยึดติดกับแบรนด์มากมาย ผมแนะนำนะนาฬิกาวินเทจแบรนด์ไม่ดัง ลองไปจับจองไปหาซื้อดู ราคายังดีอยู่นะที่ผมต้องมาพูดกับเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้ต้องการไม่ต้องไม่ได้กลัวเพื่อนๆตกรถหรอก ผมกลัวว่าถ้าไม่มีคนซื้อเหมาไปเยอะๆเนี่ยนะกลัวเดี๋ยวมันจะโดนหลอมไปหมดนะก็ค่อนข้างเสียดายนะเป็นของโบราณมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นาฬิกาทองคำมีอยู่ยุคหนึ่งก็เคยโดนแบบนี้นะฮะ บางก็เอาสายเนี่ยสมัยก่อนเขานิยมก็คือหัวและสายเป็นทองคำและสายเนี่ยก็คือเป็นแพรกันเลยนะยึดติดกันเขาก็ตัดสายเอาไปหลอมเป็นทองคำขายนะเหลือแต่หัว ซึ่งก็น่าเสียดายนะฮะตอนนี้ผมก็มองแล้วว่าเนื่องจากราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นทีเยอะแยะเลยเนี่ยนะ ภายในหนึ่งปีปีกว่าๆมันขึ้นไปถึงหมื่นหนึ่งเนี่ยมัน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 ขึ้นแรงมากนะผมก็เกรงว่าพวก นาฬิกาที่ไม่ใช่แบรนด์นิยมนะ ที่เป็นทองคำเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปจากตลาดเพราะเอาไปหลอมเนี่ยมันมันขายได้เร็ว แล้วมันก็ได้ตังค์จริงๆอย่างจังนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาสมัยใหม่แล้วเนี่ยนะฮะแบรนด์ที่ไม่ใช่ major brand ถึงแม้จะเป็นนาฬิกายี่ห้อที่ทุกคนรู้จักเนี่ยแบรนด์ที่ไม่ใช่ major brand เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนาฬิกาทองคำราคาก็ยังน่ารักนะฮะยังน่าซื้อน่าสะสมน่าซื้อมาใส่นะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวเองชอบนาฬิกาทองคำตอนนี้ก็อย่าคิดนานนะก็รีบๆซื้อนาฬิกาทองคำมาใส่บ้างนะเดี๋ยวพลาดโอกาสไปแล้วนาฬิกาทองคำสมัยใหม่มันขึ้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 นนะฮะตอนนี้มันก็มีอยู่สองทางทางที่หนึ่งคือนาฬิกาที่เป็นมือสองที่เป็นทองคำราคามันก็ต้องขึ้นตามตามราคาทองนะฮะ หรือไม่ก็ทางที่สองก็คือคนก็ไปหลอมเป็นทองคำขายเพราะว่ามันได้ราคาขายได้เร็วขึ้นนะฮะ ก็ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็น่าเสียดายนะฮะ เป็นช่วงที่ผมมาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยซื้อนาฬิกาทองคำโดยเฉพาะแบรนด์ที่มันไม่ดังเราจะได้มีโอกาสได้ใช้นาฬิกาทองคำในราคาที่มันไม่ใช่ราคาปัจจุบันนั่นเองนะฮะตอนนี้นาฬิกาทองคำราคาปัจจุบันนี้น่ากลัวมากนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่น Speedmaster ที่ผมเก็บสะสมเป็นประจำเนี่ย Speedmaster ทองคำ สิบแปด เค เนี่ย เดี๋ยวนี้ ทองสายทองเนี่ย มันทะลุล้านแล้วนะฮะ นั้นมันก็ วันคืนเก่าๆมันไม่มีแล้วนะ สมัยก่อนผมซื้อ Speedmaster ทองคำตัววินเทจเนี่ยในราคาแสนกว่าบาทเรายังบ่นว่าแพงกันเลย <laughs> ตอนนี้มันล้านกว่าบาทไปแล้วนะมันกลายเป็นว่ามันขึ้นไปเป็นสิบเท่าตัวนะ งั้นเพื่อนๆได้เจอได้พบได้เห็นในราคาที่มันไม่แรง ได้ enjoy นาฬิกาทองคำ ในราคาทองเก่า ก็ รีบซื้อจะได้ไม่ตกรถนะครับชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอนหน้าจะเป็นไรก็มาดูกันนะครับตอนนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ